การใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI สร้างภาพเสมือนเป็นเทคนิคที่เหล่ามิจฉาชีพใช้หลอกลวงผู้คนให้ตกเป็นเหยื่อ นักสร้างภาพยนตร์ 3D Animation ชี้ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถรังสรรค์ทุกสิ่งให้เกิดขึ้นจริงได้เพียงปลายนิ้ว เราจึงต้องเรียนรู้ให้เท่าทันกลลวงทางด้านภาพและเสียง ว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่ปาฏิหาริย์เกินจริง
สิ่งที่ผมได้อธิบายไปเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีปัจจุบันเนาะที่เอามาใช้กับภาพทำให้เราหลงเชื่อได้ ซึ่งบางทีอาจจะปลอมแปลงใบหน้าคน อาจจะแบบปลอมแปลงใส่อย่างอื่นเข้าไปทำให้เราหลงเชื่อ ซึ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นกลลวงของคนที่จะเอาไปใช้และถ้าเกิดคนที่เจตนาร้ายเนี่ยก็อาจจะเอามาหลอกลวงเรา เจตนาดีก็จะเป็นสื่อบันเทิงทั่วไป ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์ความรู้ที่อยากจะแชร์ให้กับทุกๆ คนที่มาร่วมงาน TRICK or TRUST ที่นี่ครับ
การกล่าวอ้างโดยใช้ข้อคิดเห็น Opinion มากกว่าข้อเท็จจริงหรือ Fact เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาการทะเลาะวิวาทะระรานกันบนโลกออนไลน์ การเรียนรู้จากกรณีศึกษาการรับข้อมูลข้อเท็จจริงข่าวลวงพรางตา จึงมีความจำเป็นต่อหลักสูตรการเรียนทั้งในและนอกสถาบันการศึกษาทุกระดับ
เวลาที่เราได้ข้อมูลเข้ามาเนี่ยนะครับก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเชื่อแล้วเราแชร์ไปแล้วเราบอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเราต้องเอ๊ะก่อนเราตั้งคำถามนะฮะว่าเอ๊ะนะครับเอ๊ะหลายอย่างอันที่หนึ่งนะครับคนที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมาด้วยประโยชน์หวังผลประโยชน์อะไรเพราะว่าเวลาที่มันมีการสร้างสื่อขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีผลประโยชน์หรือมันมีหวังผลอะไรบางอย่างอยู่แล้วอันที่สองนะครับเราต้องเข้าใจว่าสื่อเนี่ยมันถูกประกอบสร้างความจริงมันถูกประกอบสร้างขึ้นมาในสื่อดังนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปก็ได้การประกอบสร้างเนี่ยมันก็ทำได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นมุมกล้องก็ได้นะหรือว่าเป็นการบิดบางอย่างหรือแม้กระทั่งการใช้กราฟิกหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยทำให้มันดูเหมือนจริงนะครับในยุคที่เราเรียกว่าอยู่ในยุค hyper reality เนอะที่มันดูเสมือนจริงมากๆดังนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหเวลาเราได้ข้อมูลมาชุดหนึ่งเนี่ยเราต้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรหลายๆอย่างเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในปัจจุบันนี้ไม่ได้มีแค่คนที่เป็นสื่อที่เป็นสื่อมืออาชีพหรือสื่อที่เป็นองค์กรที่สามารถสร้างสรรค์เนื้อหาได้นะครับเราอยู่ในยุคที่ใครๆก็เป็นสื่อได้
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม